อะไรจะขนาดน๊านน ชาวเน็ตลงมติ ถึง เต๋อ หลังเห็นคอมเมนต์ใต้โพสต์ใหม่ หวานไม่ไหว หวานจะล้มอีกแล้ว สำหรับคู่รักพระเอกเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี กับนางเอกสุดฮอต ใหม่ ดาวิกา โฮเน่ ถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เจอกัน เนื่องจากการระบาดของเชื้อโควิด-19 แต่ทั้งสองก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ฟินกันตลอด ล่าสุดสาวใหม่ได้ออกมาโพสต์ซีนนอนสยายผมสวยๆ พร้อมแคปชั่นว่า นอนรอเวลากลับเรือนวันนี้ คริคริ หนุ่มเต๋อก็รีบมาอวยแฟนอย่างด่วนจี๋ว่า นอนรอต้องสวยขนาดนี้เลยหรอครางานนี้ทำเอาถูกอกถูกใจชาวเน็ต แห่มากดไลค์เป็นแสน พร้อมลงมติเป็นเสียงเดียวกัน เต๋อ ฉันทวิชช์ คือผู้ชายคลั่งรักนัมเบอร์วัน 2021 นะน้องนะ